ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามารับชม Mercedes-Benz นะครับ CLS รหัสตัวถัง W218 นะครับ รถคันนี้ได้เข้ามารับบริการติดตั้งตัวชุดจอ Android ตรงรุ่นนะครับ ติดตั้งกล้องมองหลังเป็นของ QCAM เป็นกล้องที่ดีที่สุดสำหรับรถยุโรปนะครับ เดี๋ยวการใช้งานเป็นแบบไหนอย่างไรเราไปรับชมกันนะครับ ทางด้านหลังนะครับ กล้องเนี่ยจะถูกติดตั้งอยู่ตามตำแหน่งตรงนี้ กล้องเป็นกล้อง QCAM นะครับ เป็นกล้องที่ดีที่สุดสำหรับรถยุโรปแล้วนะฮะ มาพร้อมกับระบบปรับแสงอัตโนมัติในที่มืดนะครับ โดยปกติเนี่ยตัว CLS W218 เนี่ยจะมี mark ให้เราใส่กล้องอยู่แล้วตามตำแหน่งตรงนี้นะครับ เราก็ทำการติดตั้งตาม mark ที่ทางโรงงานให้เราติดตั้งเข้าไปนะครับ พอติดตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเหมือนกับถ้าเราไม่ได้สังเกตเนี่ย จะไม่รู้เลยว่ารถคันนี้ติดตั้งกล้องมานะครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่ในรถ CLS นะครับ W218 นะครับ รถคันนี้ได้ทำการติดตั้งตัวจอ Android ตรงรุ่นนะครับ เป็นขนาด 10.25 นิ้วนะครับ นี่นะครับ ระบบเดิมของรถทุกอย่างเนี่ยยังใช้งานได้ตามปกติทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีหน้าใหม่ที่เป็นหน้าตัวนี้นะครับ เป็น NTG เวอร์ชัน6 นะครับ แล้วก็สามารถที่จะดูสถานะต่างๆ จากตัวรถได้นะครับ นี่นะครับ เช่น เราเปิดประตูออกนะครับ ประตูฝั่งขวามือ นี่นะครับ เปิดออกปุ๊บ สถานะก็โชว์ขึ้นมานะครับ เร่งเครื่องนะครับ รอบเครื่องก็ขึ้นนะครับ เบลต์ไม่ได้คาดอยู่ก็โชว์สถานะทั้งหมดขึ้นมานะครับ ทีนี้เนี่ย ถัดมานะครับตัวหน้าเมนูเขาเนี่ยนะครับ ก็จะมีทั้งหมดประมาณ 10 อย่างนะครับ แต่ผมจะพูดในส่วนที่สำคัญนะครับ เช่น เข้า Navigation ก็จะเป็นตัวระบบ Navi นะครับ มีคีย์บอร์ดภาษาอังกฤษ คีย์บอร์ดภาษาไทยนะครับ สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ ภาพจะคมชัดนะครับ เพราะจอตัวนี้เนี่ยความละเอียดเป็น 1920 x 720 นะครับ แล้วก็ตัวจอด้านในเนี่ยจะมาเป็นจอของ LG นะครับ ซึ่งเป็นสเปคที่ดีที่สุดที่เราสามารถที่จะ config จากโรงงานได้นะครับ ทีนี้เนี่ยถัดมานะครับตัวถ้าเราต้องการจะออกที่หน้าเดิมโรงงาน เราก็เข้าที่ NTG เมนูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเดิมโรงงาน ข้อมูลเดิมโรงงานทุกอย่างเนี่ยยังใช้งานได้ตามปกตินะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Bluetooth แต่ในส่วนของ Bluetooth เนี่ยผมแนะนำคือถ้าเป็นในส่วนของ CLS ตัว 218 เนี่ยให้ใช้ Bluetooth เดิมจากโรงงานนะครับ แล้วก็ Music วิดีโอพวกนี้เนี่ยเราสามารถเอาฮาร์ดดิสก์เข้ามาต่อนะครับผ่าน USB ของตัวจอตัวนี้ได้เลยนะครับ เล่นไฟล์วิดีโอได้ด้วย MP4 MKV AVI เล่นได้ทั้งหมดนะครับ ถัดมาเนี่ยจะเป็นส่วนที่อยู่ในระบบแอปทั้งหมดละนะครับ ก็จะมีดูทีวีออนไลน์ มี Netflix นะครับ มี YouTube นะครับ มี Spotify นะครับ แอปพลิเคชันพวกนี้เนี่ยเราจะลงให้กับลูกค้าอยู่ละทีนี้เรามาดู YouTube กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการฟังเพลงผ่าน YouTube นะครับ ภาพขยาย แล้วก็ zoom in zoom out ได้เหมือน iPad นะครับ เลือกขนาดภาพเป็น 720 ได้ขอโทษครับ อ๋อโอเค ตัวนี้ถูกตั้งมาแค่ 360 นะครับ เดี๋ยวเราลองหาคลิปอื่นๆนะครับ สมมติเป็นตัวนี้ เนี่ยนะครับ เราสามารถเลื่อนลงมาเป็น 720 ได้ ขึ้นอยู่กับวิดีโอคลิปที่เราเลือกเล่นนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยจากปุ่มกดบนพวงมาลัยเดิมได้เลยนะครับ ระบบทั้งหมดในการติดตั้งเนี่ยจะไม่มีการตัดสายไฟใดๆของรถนะครับ ดูทีวีออนไลน์อันนี้ก็จะเป็นช่อง 3 ที่ไลฟ์สดนะอยู่ตอนนี้เลยนะครับ
การแต่งงานที่ไม่มี
Netflix นะครับ อันนี้เข้าได้จริงๆนะครับ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้อง sign in account เราเข้าไป อันนี้จะเป็น Netflix เวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชัน7 กว่าละ เราก็เข้าไปที่ตัวเข้าสู่ระบบเพื่อ sign in ระบบได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆนะครับ ก็จะเหลือกล้องมองหลังนะครับ เราเข้าเกียร์ถอยปึ๊บนี่นะครับ position R ก็จะเป็นภาพแบบนี้ ถ้าเราหักพวงมาลัยเส้นก็จะเลี้ยวตาม ระบบเซ็นเซอร์รอบคันทางด้านซ้ายมือก็ยังทำการได้ตามปกตินะครับ ทั้งเซ็นเซอร์หน้าและก็เซ็นเซอร์หลัง เราคืนเกียร์ จาก R เป็น N เป็น D เป็น P ปุ๊บ สักพักหนึ่งภาพก็จะตัดกลับเข้าสู่ตัวระบบของเจ้าตัว Android นะครับ ระบบทั้งหมดของเจ้าตัว CLS W218 คันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามผลงานของ 2DINTHAILAND ไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ 0816326566 ครับ ขอบคุณครับ